นี่
เอ๊ะมึงอยากเล่น
ทีมงานเอ้ยบูมคนอีกแล้ว
ไอ้พวกไปไปซื้อไปซื้อไปซื้อประทัดไหมเย็นนี้
อืม
พี่ได้แล้วนะเหลืออยู่สองอันนะซื้ออยู่ร้านเจดาน
ซื้ออยู่ ซื้อซื้อ
มันไม่ใช่มันกัดลงแล้วโป๊ะ
มาดูทางนี้ได้พี่บุ๊ค
นี่ทางนี้กับมีอีกสองโสม
เออ
ลูกหมูอ่ะ
อยู่ในลำโพง
เต็มหมด
ป้า แสดงว่าไม่ได้ใช้เลย ตั้งแต่งาน
เปิดแน่เนี่ยเปิดปีละอันนั้น
ปีละครั้ง
ปีละครั้งสองครั้งโอ้ตายตาย
สองตัวนะ
อ่ะลงไปได้ไหมล่ะ
เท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 ก่อน
สองตัว
ตรงไหนเฮ้ยดีได้จะบอกเอาเอาอื้อหือเอาบูมตัวที
เออ
ฟ้าหลาย
ได้ตัว
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
ตัวโคตรใหญ่เลย
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เข้าไปยังกลัว
มันเข้าไปเลย
อะไรวะเนี้ย
ตัวโคตรใหญ่
โอ้โหตาย
มีอีกเหรอ
เมื่อกี้นี่แม่มันพี่บุ๊ก
อืม
เออ
โอ้ย
เมื่อกี้นี่มาดาม
เมื่อกี้นี่ไม่แกมาอย่างสุดหนูอ่ะอย่าเพิ่งเอาเอามันไปปล่อยเราต้องเลี้ยงเว้ยเดี๋ยวมันยังจะเชื่องเลย
เออ เลี้ยงอะไรล่ะ
เออเอาไปใส่เบสไป
ได้ได้
เออ เอาไปตกปลาช่อนอะ
เอาใส่
เนอะ
ใส่ถุง
เออไอคนตัวใหญ่สุด
ใส่เลยเดี๋ยวตึกกำลังถ่ายอยู่
เขาบอกว่าคนคนตัวใหญ่จะไม่กลัวหนูเว้ย
อืม
คุณไง
ไป
อาโบ
เอาบูมจัดการตัว
เอาเนี่ย
เอาหนูใส่ถุง
เอากูเอ้ยเอาไปเอามาเอามาพี่เองก็ได้
ไม่เป็นไร
ครับ
เช็คก่อนเช็คก่อนมีหนูไหม
อ่า อ่าพี่พี่โฟกเป็นเป็นไอ้โค้ชเหรอ
เย้
เอาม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 า
โค้ชลงมา
เออ
น่ากลัวมากหนูเฮ้ยจิ้งจก
เอามาบูมา
พี่กู
นี่นี่นี่เอา
พี่กลัวหมดพี่กลัวหมดทุกอย่าง
มีทุกอย่างเดี๋ยวก็เตะเลย
บูมพี่เองพี่
ไม่น่ากลัวมากจิ้งจก
โดนมือดึงด้วย
โป๊ะ
เอาไปใส่เบ็ดนะโฟกมาดูหนูเร็วโฟก
อะไรของมันวะเนี่ย
โฟกหนูโฟ
เอ้ย
ก
ระวังระวังจะมีตะขาบ
เฮ้ยบูมอ่อนโยนกับเด็กหน่อยเด้
ฮะอะไรนะ อะไรนะพี่บุ๊ก
โอ้ยเหี้ย
ระวังตะขาบนะ
อ่อนโยนไง
ไม่กล้ายกเลย นี้
เฮ้ยมึงอย่ามากินนะอีหมีแดง
หมีแดงเลยมันชื่อหมีขาว
กล้ายกเลยล่ะ
โว้บูม
เอาไอ้พวกเอาไปปิ้ง
เออ มาพี่กินปีใหม่เนาะเช้าดาวเลย
โดนมา
ได้ได้อาหารแล้ว
โดน
เนี่ยอันนี้
มาโจ
เดี๋ยวมันมีลูก
โจก็ให้
พี่ไอ้กล้องล้างมือ
บูมแล้วว่าถือโอ้ย
มันมีรูอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวล้างมือก่อน
อ่ะยกเออ
มาโค้งบันมาเลย
มาอ้าวพี่โฟกถอย
ไปไหนดิ
เฮ้ย หนู
จัดการเลยครับ
มีเขาข้ามตายเลย
ได้ไหมอ่าได้บ่ทางนั้น
ตอนนี้มีคนกำลังยกอยู่ ซึ่งน้องโฟกโฟกยิ้มหน่อยโฟก
โอ้ได้หว่าตรงตรง
ยิ้มเออยิ้มยิ้ม
มันได้ส่งคู่แม่คู่มันน่ะคู่มันน่ะข้างอะนะ
ได้อยู่ แป๊บนึงโฟกลีกหน่อย
กูเอาไปตุ้นจับเลยนะ
ไม่มีจังหวะลุกลุกพี่โฟกเราไม่มีจังหวะเลย
โจม
ให้อะไร
มันหูมันนี่นะข้างๆนี่ตัว รับหูหิวมันเนี่ยนะ
มีรูข้างๆอยู่โฟน
อืม
อ่ะ ดันเข้ามา
ขนาดจับแต่แบบเครื่อง
โอเค
เครื่องผูกแล้ว
ถ่ายมาแล้วสามนาที พี่ตูนมันมีหนูตัวใหญ่อยู่ในนั้นนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เอายาฆ่าหนูอะ
โอ้ย
มันมันอยู่ในซอกนี้แหละ
ตายเลยพี่
เอาลง
มันมีช่องว่างๆอยู่
หนูอ่ะ มันไม่ได้กลัว
เอามัน
นะเว้ยแต่ว่ากูกลัวมันจะมาลาดตุ้ยกับอาหารของกู
ดูที่มีขาว ไม่มีแล้วไปแล้ว ไปหมดแล้ว
ใช่เหรอมีลำโพงอีกเหรอ
ไปเข้าไปโจม
เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆอยู่นะ
เข้าไปโจมดิ เข้าไปคุณ
เมื่อกี้ที่เห็นแวบๆอยู่นะ
มาเข้าเถอะน้องตุนมาทางนี้
มีเขา เออ
ไปตูนตูนโจม
ขายาวจากสีอยู่ค่ะ
ไปเดินไปข้างหลังเลย
มีเขาลูก
อ้าวหนูใช้แล้วนะ
ตอนนั้นน่ะหนูตัวใหญ่ออกออกมาจากนี่แบบโดนมือท่าแมนด้วย
หืมหืม
ขอบคุณโฟก
นี่ไงหน้าหนูอ้าวเรียบร้อยจะเข้าบ้านแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้พวกหนูจะเข้าบ้านแล้ว
ไปดูอีกที
เตรียมตัวพี่พวกเตรียมตัวรับชาตากรรมกับราตาตุ้ย
หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่
ไหน อยู่นี่
ไหนอะ
เมื่อกี้มันเข้ามาทางเนี้ย
ไหนอะ
กูถ่าย
ถ่ายอยู่เลย
คลิปไอ้สัตว์แล้วมันก็
ก็ถ่ายเอา
มีขาวมีขาวทางนี้
เดินเดินไปเลยมันไม่ต้องเดิน
มีขาว
หนูอยู่ทางนี้มีครับ มันไม่ได้อยู่ทางนั้นมีอีมีครับ
ทางนู้นทางนู้นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้นมานี่ลูก
เออบ้านมัน
จังหวะนี้บิ๊กฟูด
ไม่ขึ้น
ข้าวต้ม
เอาเหยียบล้อสิ
และ พี่ตุนตุน
เออเหยียบล้อขึ้นมา
และไอโฟนโฟน และโถเล่น
มา
แล้วก็
เดี๋ยวไปจับปุ๊บ
มาช่วยยกขึ้นข้างบน
ลุกขึ้นทางไหน
ไม่เป็นไรน้องตุนไม่ต้องขึ้นมาก็ได้โฟนพี่โฟนขึ้นมาแล้ว
โฟกอย่าไปจับมัน มันมีเชื้อโรคนะ ไอโฟนน้องไอโฟนอยากติดเชื้อโรค
ไม่งั้นลูกนั่งท้ายกระบะนะ
ต้น
ยกขึ้นหลับสิโต๊ะ
อย่าอย่าบอกนะ
จะหล่นเลยดิ
อย่าบอกนะ ลาตะตุยมานั่นนั่นนะนั่นนั่นนะ
โอ้ไปตูนไปยกนู่นไหม
อืม
โฟกผู้เอ็กซ์ทีฟ
อืม
เอาไปก่อนเที่ยวไหม
น่าจะแบบนั้นแหละ
เออ
อะ
มาดิครับ มาเป็นไข้โอเค เดี๋ยวไปรักษา เดี๋ยวไปก่อนเที่ยวหนึ่งลูก ไปยกลงก่อนก่อน
มานี่มานี่
ขึ้นมาอยู่ในรถแล้ว
ออกไปออกไป
เออ
มานี่พวก
มาขึ้นมา จับลำโพงกันลูก
ไปตุน
อะพี่บูม
เอาแล้วกล้องอะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่บูมไม่ต้อง
เออ
อะพี่
ไปหาพี่ปุ๊กไปหาพี่ปุ๊ก
น้อง โร
บูมเอากล้อง
เขาจับไว้พี่พลเออพี่พลนั่งข้างบนลำโพง ไม่ก็ให้ให้บูมถือไว้กล้องอะกล้องอะไปพลพกไปไอพี่บูมไปด้วยเปล่าขึ้น
ได้ปะ
ขึ้นไหนอะ
ตรง
เออ
ขึ้นทางไหน
พี่พลไป พี่พลไปขึ้นรถ
มันจะได้เหรอ
เดี๋ยวเอาลำโพงไปลงก่อนรอบนึง
ผมไม่มีใครมาช่วยตก พี่บุ๊กดูสิ ดูข่าวด้วยดูข่าวทำกับพี่สิพี่พี่บุ๊กไม่ไม่มีใครมาจับช่วยเลย
เอาไอ้พวกกล้อง
บูมโดดลงเลย
โอ้ย
ตรงนี้ลงก่อน
นี่แหละ ตรงมอไซค์เนี่ย
ลงมา
เออเดี๋ยวขับเอง
บุ๊บดูเอาเอานั่นลงมาด้วยนะฟาเลตนั่นลงมาได้บ่
โอ้ยมันไม่ได้แล้ว
โยโย่
มันลงเนี่ยเมื่อกี้นี้อุ้มมันขึ้นรถอยู่ พอบูม
เมื่อกี้อุ้มบูมขึ้นรถ
เอาตรงไหน
พี่บุ๊กแค่
เอาละ
เออโจมให้ให้ให้โจมลงมาด้วยอ่อน
แค่นี้มันยังเกิดขึ้น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจับตรงนี้
น้อยฮะ โจมด้วยนะ
เออผม
โอ
ดันมาลูก
้
ผมว่าแถวๆนี้แหละ
ต่อกัน
กางเกงแบบเมกา เกงแบบเมกา
เป็นยังไง
เด็กสเก็ต
จะใหญ่ๆอะบ่
ใช่
จะขาสิบ่
นี่หนึ่งเป็นไง
เท่าเขาเลยเขานิดนึง
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมา
เออไปการดิครับ
เอาเอา
ไป
ไปไปไป
หกหกหกลีหน่อยลีหน่อย
ขอไปแล้ว
โอ้ยมีขาลงเหรออืมอืม
บอกไปกรุงเทพ
หกปับไปอย่าเพิ่ง ไม่ไปด้วยเหรอพี่แบมขึ้นมาสิ
เออ โอ้ย
โอ้ย
ทางเดียวกัน รวมพละกำลังต่อด้วย
โอ้โอโอ้โอ <laughs> นั่งดีๆ จับดีๆ เออ
ถ้าตามจริงอะ ถ้าเออ
ตามจริง
ถ้าตามจริงอะ ถ้าไอ้บูมมันยกมันยกคนเดียวก็ได้ ตัวเนี้ยใช่ไหม
จะไม่เหลือเลยเหรอ
เบา
เออ ไม่เหลือเลย
ขาตั้งเป็น
แล้วพี่โฟนเอาตัวนี้เลยเหรอ
ถ้าเออ ถ้าไม่รวมกับเต็นท์
ไม่ใหญ่เกิน
อืม
อยู่ด้านในไอ้เหี้ย
ไปเลย
ร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง
รอตุน
มาทูทรีโฟไฟ
ตุน ตุน
เดี๋ยว
กูมีข้อเสนอ
A B D D C E D
พูดต่อเลย
อ้าวแล้วก็ร้องเป็นแต่ A B C แล้วนะ
กูมีข้อ เสนอด้วยมา กูให้เงินมึงสิบบาทใช่ไหมใช่ไหมตุนแล้วกูจะบิดจูมึงเพื่อให้ร้อง
One two three four five
เพลงชาติไทยกลับมากลับหลัง
อืม
when and then I can.
ตุนร้องให้จบด้วยนะ
โอ้
ทำไหมโอ
ทำไมเกิดเราเกิดตังยังดึงบ้างเลย
เอาไหม โอเค
เกลียดเพลงชาติไทยมากเลยอะ
แล้วอะจะ
ขนาดร้องถูกยังร้องไม่ได้เลย
ค่ะ
ไทยเรือเลือดน้องตุน
จะได้ไม่เหลือเลยเลยอะ
เออไม่เหลือเลยอะ
แล้วพี่ก็ไปกินไก่ FC อะ
โอ้โห
ไก่
หยอก
FC ไก่ FC แล้วก็ไก่ FC ก็ไป
แต่พี่ไม่ได้ร้องไงพี่เล่น
ไปเลย
พี่เล่นเป็นดนตรี
อืม
เพลงชาติ
บังได้นะ
เปียโนพี่ก็เล่นได้เพลงชาติแต่พี่เล่น
อ้าวผู้ชายมาแล้วผู้ชายเออเออเออเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ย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 
อะไรล่ะ ไปเอาโฟกลงสิโฟกลงก่อนเอาอุ้มเอาเอาอุ้มอุ้มมาลงเลยนะ โอ้โห
ต้องช่วยกันขนฟางขอฟางเว้ย
วายวายอื้อ
ถ้าฝังแล้วเราจะไปเดี๋ยวจะได้
ไป
เดี๋ยวจะไปกินหากิน KFC ไม่ได้ไปไม่ได้ไปกินข้าวให้อิ่มก่อนลูก
กางเต็นท์ดูสิ
เป็นอย่างอย่าบอกให้เป็นเรา
สนุกเลยพี่ฟุกวันเนี้ย บ้านเขาเปิดเท่านี้กันแสงแล้วเปิดเพลงแดนซ์เนี่ย
อืม
เออ
เฮ้ยทำไมถึงติดไว้อะเฮ้ย สวัสดีครับผมไอ
สนุกเลย
ปีนี้พี่ตุลเขาดาวอยู่นี่อะ
เออ มาสักขนาดนี้นะให้เขาดาวที่สุพรรณแล้ว
เออเบาๆ
สิ่งที่เราทำมา
ย้ายแล้วบาทเนี่ย
อ่า
โอ้ย
ไอ้คุณอะไรติดผมอะ
งานยาวอีกที
ไอ้โฟกถ่ายคลิปใช่ไหมเนี่ย
อืม
ไปย้ายรถ
ไอ้โฟนอะไรติดผมอะ
มานี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้าย
เต็มเลย อะไรติดผมเต็มเลย
ไม่เป็นไร ไป
เอาเอง
เดี๋ยวจุดจุดไว้ก่อน
ยกกัน
ตุน
เสียงรถแกรถเนี่ยมันล้อ
ไอ้โฟนยิ้มหน่อยไอ้โฟนไอ้โฟนยิ้มหน่อย
มาด้วย
เอาลงสิ
หนึ่งสองสามการเต้นช่วยกัน
ตอนกินข้าวตอนสายไปทำเอ้ยไปจับปลา
จับวันนี้บ่
เออ
มันได้แล้วบ่
คอนคอนวอยกำลังเตรียมตัวอยู่บอกพูดพูดแล้ว
อืม
เยอะแยะ
หนมนะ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 
ไม่ต้องพูดนะพูดนะ
โอ้ซิกมาบอยพี่ซิกมาใส่กล้องพี่ฟุกแล้ว
อืมอะไรมา
ซิกมาใช่ไหมตัวซิกมาใส่กล้องพี่พี่ฟุกแล้วอีกเออ
มาบอย
เดี๋ยวเขาต้องเอาอันนี้ขึ้นก่อนไหมเหรอ
สี่ทิศเลยพี่ฟุก
กลางซีไอเดอ
ทำ
นี่ถึงสุดท้ายตอนงานแต่งใช่ไหมเนี่ย
อืมเฮ้ยมางานแต่งเลยกัน
เออ
รอดดากเป็นสี่
ได้แล้วนะ
มุมมันจะมีอันนี้โอเค
อ๋อเอาตุ๊กแกติดนะ
รอดอีกแล้ว
เหมือนไม่ตกอะ
ลองกลางๆดูสิ
โฟกยิ้ม
โฟกยิ้มหน่อยโฟก
โฟกยิ้มยิ้ม
ไอ้ตรงจะโยมด้วย
เอาโตนโฟกโฟนโฟนไปจับคนละมุมลูก
ยิ้ม
จับ ไม่เป็นไรลูกพี่โป๊กไม่ต้อง
บ้านดอกคือจับและ
เดี๋ยวพี่ถ่ายอยู่
เอ้าไม่ขาวมัน
ไม่ขาวไม่ขาว
กลางกลางดูสิ
ดัน
ดันอันนี้ดันไปข้างอันนี้มันขึ้นดิ
นะ อะ อะ
ในร้านไม่ขึ้นพี่ฟุกการดื่มตั้งแต่ไม่ขึ้น
ครับ
ทำไมไม่ทำมันเร็วกว่าเพราะคนมันเร็ว
เย้
ขามันขึ้นดิ
เฮ้ย ฮะ
มายกยกโดนคนละเสา
ขา
ดาราแล้ว
ตัวน้ำมาพี่
เอาทางนี้นะมามาอีกศูนย์
พี่ตุนทำอะไรอะ
โอน
ดีเจตุกจะจะหืมตุกจะจะ
เขาดาวตอนเย็นมาเขาดาวกันนะ
พลังเด็ก ตั้งเลย พลังเบรก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ได้ได้
เอามาดิ เอามาดิ ตัดลงนะ
เอาดิ
ตัดลงนะ
เอาดิ เอาดิอย่าสุดท้ายอะเหรอเนี่ย
ไปเลี้ยงบอลมา ไปเลี้ยงบอลมา
บอกเอาเลยบอกเอาเลย ยกเลย
อ่ะได้
อย่าลืมนะคือ
เออไม่ลืมบูมา
โต๊ะมันโต๊ะมาโต๊ะมันโต๊ะเลยโต๊ะเลย
รับรางวัลไม่
ให้คลิปรับมอบปุ๊กไปคลิปรับมอบ
แม่บ้าเอ้ยแม่บ้าดีเด่นอันนี้แม่บ้าดีเด่น
แม่บ้านดีเด่น รับมอบมันถ้าจะมอบมอบละ